กลายเป็นข่าวช็อกความรู้สึกแฟนคลับ เมื่อสำนักข่าวเกาหลีใต้รายงานว่า สอง ซูเปอร์สตาร์เกาหลีชื่อดัง ซง จุงกิ ยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อหย่าจากภรรยานักแสดงสาวชื่อดัง ซง ฮเยคโย โดยปาร์คแจยอนทนายความของ ซง จุงกิระบุว่าทีมกฎหมายได้ดำเนินการยื่นฟ้องหย่าในนามของ ซง จุงกิ ที่ศาลครอบครัวกรุงโซลเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมานอกจากนี้ ซง จุงกิได้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการเพื่อขอโทษแฟนๆ และอธิบายถึงสาเหตุของการหย่าร้างในครั้งนี้ว่า สวัสดีครับ ผม ซง จุงกิ ก่อนอื่นต้องขออภัยที่ส่งข่าวร้ายนี้ให้กับแฟนๆ หลายคนที่รักและห่วงใยผม ผมได้ดำเนินการยื่นขอหย่าจาก ซง ฮเยคโย ซึ่งแทนที่จะกล่าวโทษและโต้เถียงกันว่าใครเป็นคนผิด ผมหวังว่าการดำเนินการในครั้งนี้จะเสร็จสิ้นด้วยความราบรื่นครับ ซง จุงกิยังระบุอีกว่าได้โปรดเข้าใจด้วยนะครับว่าเป็นเรื่องยากที่จะเปิดเผยเรื่องราวชีวิตส่วนตัวของเรา และผมกำลังเร่งรักษาความเจ็บปวดครั้งนี้โดยเร็วที่สุด และจะทุ่มเทความสามารถทั้งหมดของผมในฐานะนักแสดงเพื่อตอบแทนทุกคนด้วยผลงานที่ดีต่อไปในอนาคตครับ ต่อมา United Artists Agency ต้นสังกัดของ ซง ฮเยคโยได้ออกแถลงการยืนยันว่าโชคไม่ดีที่ต้องทักทายแฟนๆทุกคนด้วยข่าวร้าย หลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว นักแสดง ซง ฮเยคโย และสามีของเธอกำลังดำเนินการเพื่อหย่าร้าง ซึ่งเหตุผลสำหรับการหย่าร้างในครั้งนี้มาจากบุคลิกส่วนตัวที่แตกต่างกัน เนื่องจากทั้ง ซง ฮเยคโยและ ซง จุงกิไม่สามารถเอาชนะความแตกต่างระหว่างกันได้พวกเขาจึงตัดสินใจที่จะหย่ากันในครั้งนี้ เราขอให้ทุกคนช่วยเข้าใจและเคารพในการตัดสินใจครั้งนี้ด้วย เส้นทางความรักของ ซง จุงกิและ ซง ฮเยคโยเริ่มต้นจากการที่ทั้งคู่ร่วมงานกันในซีรีส์ฮิต Descendant of the Sun เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จากความน่ารักของทั้งสองคนในซีรีส์เรื่องนี้ทำให้แฟนคลับหลายคนเชียร์ให้พวกเขาเป็นคู่จริงนอกจอ ภายหลังจึงมีข่าวการออกเดทกันของทั้งคู่ออกมาเป็นระยะกระทั่งต้นสังกัดของพวกเขาออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการว่าทั้งสองคนจะแต่งงานกันในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ซง จุงกิและ ซง ฮเยคโยแต่งงานใช้ชีวิตร่วมกันมาเป็นเวลา หนึ่ง ปี แปด เดือน ก่อนตัดสินใจหย่าร้างกันในวันนี้ค่ะ